จริงปะเนี่ยพี่
เออเกิดข้างพี่เนี่ย
แล้วผมก็เกิดกับมันเนี่ย
เออ
กูก็ตายดิ
เออผมก็ตายดิ
ยิงแท็กได้อยู่ยิงแท็กอยู่ยิงแท็กได้อยู่เลยนี่จ๊ะ
ไหวไหมเนี่ยพี่
ไหวพี่พี่เก็บหมดเอาปะ
ไม่หมดหรอกเอาจริงๆไม่หมดหรอก
เอาว่าพี่ก๊อตถ้าเก็บหมด
เดินมาโง่ๆเลยยังไงโอ้โห
พี่ก๊อตเก็บหมดให้อะไรผมอ่ะ
เต้ผมไปไหนดีอะ
เอาเลยให้ซิกสองกระบอก
กันมาหลังหินเดี๋ยวผมทำให้ดู
เออกูลงไปช่วย
มีคลิปนะได้ได้หมดแล้วนะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ชุดเต็มดันมาตัวหนึ่ง กันอย่าวิ่งมาหาพี่กัน
ผมวิ่งอ้อม
กันหลังกัน
พี่ต้องผมซิกสองสามตัว
โอ้โห
แตกหนึ่ง
ดูเต้ยเยอะเลย
แตกสอง แตกสามแตกสี่แตกหมดแตกหมดแตกหมด
อุ้ยอุ้ย
แตกห้าแตกห้า
อุ้ยไอ้เต้ยโอ้โหเต้ยโหดเต้ยโอ้โหเชื่อเลยเชื่อเลยเต้ย
อีกสี่ตัวตัว
ไม่เยอะเพื่อนไอ้เต้ยเก็บหมดแล้ว
เฮ้ยมันมีอีกสี่ตัวเนี่ยลงมาเนี่ย
เห็นหน้าเห็นหน้าก๊อตเห็นว่าเมื่อกี้ข้าดูเมื่อกี้ข้าดูหน้าจอหน้าจอกันนะแล้วดูไอ้เต้ยอ่ะจับภาพไปไอ้เต้ยอ่ะแม่งยิงทีละตัวหันไปทีละตัวแตกตัว
โคตรโหดเลยเต้ยโคตรโหด
เต้ยโหด
เออแม่งโหดจริง